ทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของการวางแผนการเงินนั้นต้องทำตลอดทั้งปีนะคะ ในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาทั้งวางแผนการเงินแล้วก็หาโปรโมชั่นดีๆ ทางด้านการเงินกันด้วย โดยผ่านกับงานนะคะ MoneyExpo ค่ะ ในปีนี้นะคะ MoneyExpo สองพันยี่สิบสอง Wealth to Wellness ความสมดุลแห่งชีวิต โดยทางด้านของคุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยว่า การจัดงานมหกรรมการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า MoneyExpo สองพันยี่สิบสอง จะใช้แนวคิดหรือว่าธีมการจัดงานในปีนี้คือ Wealth to Wellness ความสมดุลแห่งชีวิต ความมั่งคั่งทางการเงินและสุขภาพ โดยนับตั้งแต่เกิดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ประชากรโลกต่างหันมาให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพหรือว่า Health และความเป็นอยู่ที่ดีหรือว่า Well-being กันมากขึ้น จนกลายเป็นหนึ่งในไมกะเทรนด์ของโลกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับเทรนด์ใหม่ของโลกที่กำลังมาแรง ถึงแม้ว่าประชากรโลกนะคะ มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ wellness มาก แต่เรื่อง financial wellness ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะในทุก wellness ล้วนมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าปกติ การออมเงินเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าจึงยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ และภายในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo สองพันยี่สิบสอง จึงยังเป็นงานที่ทำให้ทุกฝันเป็นจริงได้ที่นี่ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนก็ตาม เราพร้อมจะเปิดโลกกว้างการลงทุนและความมั่งคั่งอันไร้ข้อจำกัดในโลกยุคดิจิทัลให้กับคุณผู้ชมนะคะ โดยสำหรับการจัดงานในปีนี้ค่ะ เราจัดขึ้นต่อเนื่อง เจ็ด ครั้งใน หก ภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานี งานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบสอง งานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ สิบหก งานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่ สี่ งานมหกรรมการเงินอุดรครั้งที่ เก้า และงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ สิบเจ็ด ปิดท้ายด้วยงานมหกรรมการเงินกรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ ห้า ที่ไบเทคบางนาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามข่าวคราวกันดูนะครับว่าเราจะเดินทางไปหาท่านเมื่อไหร่ และจะได้มาแวะเยี่ยมเยียนและหาโปรโมชั่นเรื่องของการลงทุนการเงินดีๆกันนะครับ